สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารมาจากกรมกิจการผู้สูงอายุ ซึ่งว่าด้วยเรื่องของการคุ้มครองผู้สูงอายุแบบครอบครัวอุปถัมภ์ซึ่งจะมีการจ่ายเงินให้ครอบครัวละ 3,000 บาทสำหรับครอบครัวที่อุปถัมภ์ผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนและไม่มีผู้ดูแล หรือว่ามีแต่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้นั่นเองนะคะ นั่นก็คือการแจกเงิน 3,000 บาทให้กับลูกหลานที่เลี้ยงดูคนแก่ตามระเบียบของครอบครัวอุปถัมภ์เดี๋ยวเรามาดูในเงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดกันว่าทำยังไงถึงจะได้เงินนี้ เนื่องจากว่าเขาจะเริ่มจ่ายครั้งแรกในเดือนพฤษภาคม 2567 นี้นั่นเองค่ะ จากกรณีที่มีการประกาศระเบียบกรมกิจการผู้สูงอายุ ว่าด้วยการคุ้มครองผู้สูงอายุแบบครอบครัวอุปถัมภ์ปีพ.ศ. 2566 โดยมีการจำกัดความครอบครัวอุปถัมภ์ไว้ว่าเป็นบุคคลหรือครอบครัวที่ได้รับอนุญาตจากอธิบดี หรือผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วแต่กรณี ให้เป็นครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนหรือว่าไม่มีผู้ดูแลหรือว่ามีแต่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้นะคะสำหรับระเบียบการคุ้มครองครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุก็มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ นั่นก็คือ 1 เลยเงื่อนไขของการขอคุ้มครองสำหรับการขอคุ้มครองสามารถขอได้เพียงครั้งละ 1 คน หากจะรับมากกว่านั้นให้ระบุเหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องรับผู้สูงอายุไว้คุ้มครองดูแลมากกว่า 1 คนนะคะ โดยคุณสมบัติของการขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ก็จะมีดังนี้ นั่นก็คือจะต้องมีสัญชาติไทย มีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ หรือถ้ามีอายุต่ำกว่า 18 ปี แต่มีความพร้อมในการดูแลผู้สูงอายุก็อาจจะได้รับเป็นรายๆไปนะคะ คือเขาจะอนุมัติให้ตามแต่เขาเห็นสมควรนั่นเอง และจะต้องมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกับผู้สูงอายุ ได้รับความยินยอมจากสมาชิกทุกคนในครอบครัวว่ามีความพร้อมในการคุ้มครองผู้สูงอายุ และจะต้องไม่เป็นผู้ที่มีความผิดทางอาญาหรืออยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวน หรืออยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลนั่นเองนะคะ ส่วนสถานที่สำหรับการยื่นขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ก็คือถ้าหากว่าเราอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร ให้ยื่นที่กรมกิจการผู้สูงอายุ หรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคหรือหน่วยงานที่อธิบดีประกาศกำหนด แต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในจังหวัดอื่นๆที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครก็สามารถยื่นคำขอได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆก็ได้นะคะ สำหรับเอกสารที่จะต้องใช้ยื่นครอบครัวอุปถัมภ์ก็จะมีทะเบียนบ้าน มีบัตรประชาชนหรือบัตรประจำตัวที่มีเลขประจำตัวนะคะ และก็จะต้องมีรูปถ่ายหน้าตรงที่ถ่ายไว้ไม่เกิน 6 เดือน แล้วหลังจากนั้นจะมีนักสังคมสงเคราะห์หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายไปเยี่ยมบ้านของผู้ที่ยื่นคำขอ และผู้สูงอายุเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและก็นำไปเสนอต่อคณะกรรมการเพื่อพิจารณาคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนจำนวนเงินที่ได้รับการคุ้มครองนะคะ จะได้รับครอบครัวละ 2,000 บาทต่อผู้สูงอายุ 1 คนต่อเดือน เว้นแต่มีเหตุจำเป็นและเหมาะสมก็จะมีการพิจารณาให้เงินช่วยเหลือไม่เกินครอบครัวละ 3,000 บาทต่อผู้สูงอายุ 1 คนต่อเดือนนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับทางเว็บไซต์ของกรมกิจการผู้สูงอายุ ก็ได้มีการรายงานว่าโครงการดังกล่าวนี้จะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคม 2567 นี้ โดยมีงบประมาณรองรับทั้งสิ้น 1,100 รายนะคะ และนี่ก็เป็นข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งทางกรมกิจการผู้สูงอายุจะมีการแจกให้ครอบครัวละ 3,000 บาทสำหรับลูกหลานที่เลี้ยงดูคนแก่ โดยจะเริ่มจ่ายครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายน 67 นี้นั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าใครที่มีผู้สูงอายุที่อยู่ในอุปถัมภ์นะคะ ก็สามารถยื่นเรื่องขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ได้เลยตามที่แจ้งไว้ในคลิปนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ